สวัสดีค่ะมื้อนี้มื้อนี้น้องสาวน้องสาวมาจากประเทศฮอลแลนด์น้องก้อยเรือนแสน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง
ก้อยเป้เรือนแสน
บ่ได้มาผู้เดียวเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
ผู้ไลืมข้าว
<laughs> มื้อนี้
มากับนี่ค่ะ
มากับบ่าวเป้
สบายดีเด้อพี่น้อง
เป้บ่าวลาวบ้านนา
เป้บ่าวลาวบ้านนา
สบายดี มื้อนี้ก็ได้โอกาสดีได้มากับพี่ก้อยก็มาแวะแม่เพิ่นจันโสภานี่พี่น้องก็ได้เห็นเป็นครั้งแรกที่ว่าดีใจหลายพี่น้อง
อาจารย์โสภา เฮ้อฝากทางทางช่อง ฝากทางผู้ติดตามนำเด้อพี่น้อง
ฝากฝากผู้ติดตามค่ะบ่าวเป้นำเด้อค่ะค่ะฝาก
ครับ ฝากติดตามทางก้อยเป้เรืองแสนแล้วก็ทางอาจารย์โสภาให้ผ่านกด YouTube ไว้ๆค่ะพี่น้องเขามาเบิ่งหลายๆ
พี่น้องทาง ค่ะ ฝากฝาก ค่ะ ฝากไอฝากแฟนคลับของน้องก้อยเรือนแสนแล้วก็บ่าวเป้
ค่ะ
ครับ
ค่ะบ่าวลาวบ้านนาเนาะค่ะ
บ่แน่เด้ว่าท่านสิได้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นนักร้องในอนาคตก็บ่ได้เด้ว่าเพิ่นฮอก็ได้ยี่สิบสองปีอนาคตยังอีกไกล
ก็ขอ จ้า
ให้มันไอ้เสียงดีไปหน้าเอาโอเบิ่งเสียงเป็นตาดีบ่
โอ้ยเจ็บคออยู่
ติ
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาซื่อๆค่ะ มีผลไม้มาฝากค่ะลำไยนะคะ ลูกโตๆแล้วก็องุ่นค่ะ มายามใดก็บ่ทนแต่แต่สิได้กินของน้ำนองน้ำนง
บ่โทรมาบอกพร้อม
แล้วก็มาแบบเซอร์ไพรส์ค่ะมามาแบบบ่เคยบอกบ่เคยนัดบ่เคยหมาย
<laughs> มายามใดก็บ่โทรเลย
มีตั้งแต่มาซุ่มมีแต่แบบมาซุ่มเอา
มาซุ่ม
ใครอยู่มาซุ่มถือตอนอยู่คันมาซุ่มถือตอนบ่อยู่แล้วได้เห็นแต่เฮือนฮ้าง
<laughs> บ่เป็นหยังค่ะ
<laughs> ก็ฝากไว้เด้อพี่น้องค่ะทั้ง
เดี๋ยว
YouTube พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลค่ะแฟนคลับน้องก้อยเรือนแสนแล้วก็บ่าวเป้เนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้นำแน่ค่ะเป้บ่าวลาวบ้านนาก็ขอให้ฝากแม่หมอลำโสภาพิมพ์ศรีค่ะ
เป้บ่าวลาวบ้านนา
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮานำแน่ก็เพิ่งได้กลับมาลำหลังจากที่โควิด โควิดยกเว้นไปสามปีสามปีนี่ขายดิบขายดีค่ะ
ค่ะ อืม
ขายรถขายดิน ขายเบิดซุแนวเหลือแต่ผัวบ่ทันได้ขายค่ะขายดิบขายดีแฮง
ยังดียังมีแนวขายค่ะพี่น้อง
<laughs> โอ้ย
อยู่เมืองนอกเขาห้ามให้คนออกจากบ้านบ่มีแนวสิขายเลยพี่น้องเอ้ยงานก็ยังบ่ได้เฮ็ด <laughs> ขังเจ้าของอยู่ในบ้าน
ค่ะ ก็ดีใจค่ะมื้อนี้น้องนุ่งมาเล่นนำค่ะน้องก้อยเรือนแสนค่ะมาฮอด
มาฮอดมาถึงก็ขอบคุณขอบคุณทุกการต้อนรับค่ะ
ค่ะ
อาจารย์มายามใดก็อบอุ่นยามนั้นค่ะแม้นเพิ่นสิโด่งสิดังปานใดก็ยังคือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง ยังฮักแพงกันคือเก่าตั้งแต่มื้อแรกยันฮอดมื้อนี้ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะ
ค่ะแม่นค่ะก็น้องนุ่งก็คือกันบ่เคยถิ่มเคยทุ่มจักเทื่อค่ะแม่นเพิ่นสิไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไปได้ดิบได้ดีทางไกลเพิ่นก็ยังบ่ลืมว่าแต่เพิ่นมาเพิ่นก็
บ่ลืมค่ะเกิดมาจากดิน
เพิ่นก็แวบมาค่ะเพิ่น
อยู่บ้านเราจั่งใดแม่นสิไปอยู่ไสก็บ่อบอุ่นใจคืออยู่บ้านเราค่ะพี่น้อง
ไปอยู่ไสเพิ่นไปอยู่ไสเพิ่นก็แวะมาก็มาให้กำลังใจครูบาอาจารย์ผู้เป็นเอื้อย
ค่ะ
ค่ะผู้เป็นครูบาอาจารย์ก็บ่มีหยังให้มีแต่ความจริงใจแล้วก็ความรักความแพง
ค่ะ
ก็ให้น้องให้นุ่งมีแต่ ประสบโชคดีตลอดปีตลอดไปเฮ็ดบ่พอได้ก็ให้ได้เฮ็ดบ่พอดีก็ให้ดีเฮ็ดอันใดก็ได้ก็ขอให้โด่งๆดังๆปังๆเฮงๆรวยๆ
อา ปังปุริเย่
ค่ะ พี่น้องแฟนเพจพี่น้องแฟน YouTube เบิดสุผู้สุคนก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแร
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ง ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้มีโชคมีชัยทุกทุกคนเลยนะคะ ฝากนำเด้อพี่น้องเด้อค่ะ
เอากะซั้นพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
ค่ะ บ๊ายบาย
อ เอาฝากกับบ่าวเป้นำแหน่ บ๊ายบาย
สบายดีเด้อพี่น้องฝากติดตามแหน่เด้อช่วยเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย